อยากจะยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าทราบมาว่ามีผู้เสียหายก็คือแบบโอนเงินเข้าไปเบลไม่ทราบรายละเอียดว่าเป็นเรื่องของการทำบุญหรือว่าอะไร แต่ว่าเบลอยากจะยืนยันตรงนี้ว่าเบลไม่มี Facebook ส่วนตัวนะคะเบลเล่นเฉพาะ Instagram เท่านั้น ซึ่งถ้าเบลจะทำบุญจริงๆเบลจะบอกใน Instagram หรือไม่ก็จะมาบอกผ่านพี่ๆสื่อค่ะ ฉะนั้นก็คือถ้ามีกรณีอะไรเกิดขึ้นแบบนี้ หรือว่ามีคนติดต่อผ่านทาง Facebook เข้าไปเนี่ยอย่าหลงเชื่อนะสำหรับผลกระทบกับเบลคือเบลของเบลอะเบลไม่ขนาดนั้น แต่ว่าคือสงสารคนที่โดนหลอกอะค่ะ คือก็ไม่อยากให้แบบใครโดน
เรารู้ไหมคะว่าโดน
เราไม่ทราบตัวเลขค่ะ เพราะว่าเขาติดต่อผ่านทางผู้จัดการมาอีกทีหนึ่งคือมันไม่ใช่สิ่งที่ควรจะทำอะเนาะค่ะ แฟนคลับถ้าเป็นแฟนคลับที่คุยกันทุกวันนี้ก็คือไม่มีนะคะ คือถ้ามีคนที่เสียหาย มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีเข้ามาเรื่อยๆเบลก็คงต้องแจ้งความค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้ดำเนินการค่ะ ไม่ทราบค่ะ ใช่ก็คือเขาติดต่อผ่านทางผู้จัดการมาอีกทีหนึ่งยืนยันว่าไม่มีค่ะ
ไม่มีอะไรอย่างงี้
ไม่มี Facebook ค่ะ คือถ้าจะทำบุญจริง ๆ ก็จะบอกในช่องทางของตัวเองก็ Instagram หรือว่าบอกทางสื่อนะคะเบ
ติดต่อ
ลไม่ได้คุยกับผู้เสียหายโดยตรงอะค่ะ แต่ว่าคือเหมือน เขาแจ้งมาทางผู้จัดการซึ่งเป็นอีกทอดหนึ่งอีกทีหนึ่งอะค่ะ
คือเราไปแอบอ้าง
ที่ตกใจมากกว่าคือมีคนโดนหลอกแล้วก็โอนเงินเข้าไปมากกว่าค่ะ คือตอนนี้เขายังไม่ได้แบบ เบลไม่แน่ใจว่าเขาแจ้งความเองหรือยังค่ะ ไม่ใช่ค่ะ มันไม่ใช่ชุดแต่งงานนะ มันปากมุกอะไรอย่างเงี้ยบอกไม่ใช่ไง มีระบายแบบกุตูจะตายค่ะ พิธีกรก็ถามหนู หนูก็บอกไม่ใช่ค่ะ มันกูตูค่ะพี่ <laughs> อันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตค่ะ
ใส่ชุดแบบนี้ไปก่อน
ยัง นี่ไม่ใช่ชุดเจ้าสาว <laughs> ไม่ใช่ค่ะ